พี่ลองเอากุญแจที่ได้จากโซฟาไปเปิดผีนางรำที่ล็อกอยู่ดิ ฮามาก ด่านกำแพงขาว อืม ห้องผีนางรำที่ตอนแรกประตูล็อกนั่นเหรอ ผมพลาดอะไรไปเนี่ย เอาละครับ คุณผู้ชม ตอนนี้เนี่ยผมมาอยู่ที่ห้องของนางรำละ ที่ตอนแรกเนี่ยเรามาเจอแล้วเราตกใจมาก ซึ่งผม ข้องใจว่ะครับนะ ว่า อะไร ถ้าหากเราเอากุญแจเนี่ยมาเปิดดูนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น อย่านะครับ แกล้งกันหรือเปล่าเนี่ยฮาจริงหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ว่าเปิดแล้วเด้งใส่หน้านะ โมตัสสะสามจบเพียง หนึ่ง สองสาม ช่วงนี้อยู่กับ ดี เจ เค จี เอ็ม ขยับเข้ามาขยับเข้ามาย่ออ้าวเออ มาหน้าเวทีหน้าเวที มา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  ขยับซ้ายนั่นแหละครับ สุดยอดมากนั่นแหละ อ่ะ เยี่ยม โยกเข้าไปโยกเข้าไป ดีมาก ขยับเข้ามาหน้าเวทีเลยครับ พี่เสื้อขาวคนนั้นน่ะขยับเข้ามาเย้